ขบวนรถชานเมืองที่ สามศูนย์หนึ่ง นะครับ กำลังจะ ข้ามคลองสามเสนนะครับ และกำลังจะผ่าน ถนนนครชัยศรีมานะครับ สำหรับขบวน รถชานเมืองที่ สามศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็รับส่งผู้โดยสารจาก ต้นทางกรุงเทพปลายทางลพบุรีนะครับผม รถจากวันนี้เป็น จี อี เอ นะครับ หน้าเหลืองๆนะครับ เป็น จี อี เอ หมายเลข สี่ห้า สี่ห้าแปด นะครับ ต่อไปแล้วนะครับผม พอจอดสถานีสามเสนแล้วนะครับ